ฉันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเธอชอบฉันที่ตรงไหน เพราะฉันก็ไม่มีอะไร ที่จะคู่ควรเธอสักอย่าง
การที่ฉันได้พบกับเธอ คือเรื่องโชคดีที่ได้เจอ แต่ไม่รู้ เมื่อโชคชะตาอุตส่าห์ให้ฉันได้รักกับเธอ ฉันจะไม่มีทางให้เธอนั้นต้องผิดหวัง
ฉันจะทำให้เธอภูมิใจ รักฉันและเธอต้องไม่อายใคร ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่เลือกมาฉันในวันนี้
ฉันจะทำให้เธอภูมิใจแม้มันยังไม่ดีเท่าไร ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่ทิ้งชีวิตกับฉันไว้ ฉันจะทำให้เธอนั้น
ชาติใด ก็ไม่รู้ ว่าจะได้คู่เธออีกไหม คงเป็นไปไม่ได้
กาลเวลา จะทำให้เรา นั้นต้องแยกทางเดินกันได้ อย่าทำแบบนั้นเลย
เมื่อโชคชะตาอุตส่าห์ให้ฉันได้รักกับเธอ ฉันจะไม่มีทางให้เธอนั้นต้องผิดหวัง ฉันจะทำให้เธอภูมิใจ รักฉันและเธอต้องไม่อายใคร ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่เลือกมาฉันในวันนี้
ฉันจะทำให้เธอภูมิใจแม้มันยังไม่ดีเท่าไร ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่ทิ้งชีวิตกับฉันไว้ ฉันจะทำให้เธอนั้น
ฉันจะทำให้เธอภูมิใจ รักฉันและเธอต้องไม่อายใคร
ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่เลือกมาฉันในวันนี้ ฉันจะทำให้เธอภูมิใจ แม้วันนี้ไม่ดีเท่าไร ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่ทิ้งชีวิตกับฉันไว้ ฉันจะทำให้เธอ ฉันจะทำให้เธอภูมิใจ
ก็เรียกได้ว่าเป็นเพลงที่จริงๆพี่เตเป็นคนคิดที่จะเลือกเพลงนี้นะ ด้วยเหตุผลอะไรครับพี่เตทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาร้องกับแฟนๆครับ
คือเต้รู้สึกว่าเพลงนี้มันแบบเหมือนเราทุกประโยคทุกแบบทุกท่อนอ่ะ มันแบบมันแทนความรู้สึกของเรากับแฟนๆได้เยอะมากอะไรเงี้ย เราไม่ใช่แค่แบบเหมือนกับแค่เรากับแฟนใช่ไหมมันเป็นแบบพวกเราด้วยกันเองด้วยอ่ะ อันนี้
ตามที่นี่
ในฐานะคือมันเหมือนแบบ
จริง
กับพวกเราเองก็ได้แล้วกับแฟนๆกับพวกเราด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยมันเลยแบบเป็นเพลงที่แบบมีความหมาย
ครับ
ที่ดีมากแล้วฟังทุกครั้งก็รู้สึกแบบทัชใจมากๆอืม
ใช่ จริงๆมันตามเนื้อเพลงเลยนะว่าคือแฟนๆอ่ะคอยสนับสนุนและติดตามพวกเรามาตั้งนานเราก็แค่อยากจะทำให้พวกเธอทุกคนภูมิใจนั่นเองใช่ไหม
ใช่ เพราะเหมือนแบบความสัมพันธ์ของพวกเราทั้งหมดในนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่ที่หวือหวาแล้วเรารู้จักกันมัน
ครับ นานมาก
นานมากแล้วอะไรเงี้ย
ไม่รู้ว่าเบื่อกันหรือยัง
ใช่แต่ว่า
เบื่อไหม ไม่เบื่อ
ถ้าคิดอยู่ก็อย่าพึ่ง โอเค
ซึ่งต้องบอกว่าคือพวกเราทั้ง6คนเนี่ย เราอยู่กับ GMMTV เราอยู่กับแฟนๆทุกๆคนที่รักพวกเรา มานานมากๆอย่างพวกพี่คือนานกว่าพวกผมอีกด้วยซ้ำใช่ไหม
ก็
นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เยอะมาก
เข้ามาก่อนคริสสัก2 ปีเอง
2
อืม
เราเรียกว่าเจนก่อนหน้า
ปี ใครคือคนที่นานที่สุด
นิวน่าจะคนแรกครับ นิวแบบสัญญาน่าจะแบบ นานแบบมานานกว่าออฟกับเต3 เดือน4 เดือน
จำได้ไหมว่าพี่นิวเข้า GMMTV คือปีอะไร
วันที่27 กันยา 2554
โห
โอ้
2554เหรอ
2554
ตอนนี้25อะไรอ่ะ
68
68ตอนนั้นเข้ามาในฐานะอะไรครับหมายถึงเข้ามาทำไมอ่ะ
ตอนนั้นนิว
ไม่ใช่เข้ามาในฐานะอะไร
ตอนนั้นเข้ามาคือแบบรู้สึก
ฐานะดี
ฐานะดี
ว่า ก็เข้ามาแบบตอนนั้นแบบเพิ่งเรียนปีหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามีเวลาว่างอยากจะแบบทำงานหาเงินแบบจะได้อะไรเงี้ยใช่อะไรเงี้ยไม่ได้ส่งตัวเองเรียนคือพ่อแม่ส่งแหละแต่ว่า
ครับ อ๋ออยากส่งตัวเองเรียนด้วยอะไรอย่างนี้ อ๋อแต่เอ้า
<laughs>
จะดีอยู่แล้ว
ขอบคุณนะ
คือไม่ได้น่าสงสารขนาดนั้น
ไม่ จะได้มีรายได้เพิ่ม
ใช่
อยากมีรายได้เพิ่ม
เอาไปใช้จ่ายอย่างอื่น
คือครอบครัวหนูปานกลางคุณพี่
ครับผมแล้วผลงานแรก
ผลงานแรกก็เป็นพิธีกรก่อน
เฮ้ย
คือจริงๆประกวดมาเป็นพิธีกร
เป็นพิธีกรมาตั้งนานแล้วเหรอ
โอ้ยตอนนั้นมีต้มมีเต้นมากับมีนวิกเตอร์อะไรอย่างงี้
เป็นพิธีกรมาตั้งนานทุกวันนี้พูดไม่รู้เรื่องเลยฮะ
ดีขึ้นดีกว่าเรียกว่าดีขึ้นเรียกว่าดีขึ้นเรียกว่าดีขึ้น
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นครับล้อเล่นครับ
ใช่ต้อง
แต่เราก็เป็นพิธีกรมา gen เดียวกันไงเต
อืม
ออฟแล้วก็นิวอะไรเงี้ยใช่ครับ
พวกพี่เข้ามาพิธีกร
จริงๆมี6คนมีกิกกี้มีแอฟบานาน่าและมีหมอบอยอีกคนแต่ว่า
มีกันแล้วก็หมอปอน ใช่
กรวิตวิน
ทุกคนก็แยกย้ายไปตามแบบอาชีพของแต่ละคนอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ใช่ครับ
แม้แต่เตเองก็เกือบจะแยกย้ายไปตามอาชีพของตัวเองเหมือนกัน
ตอนแรกเขามีช่วงนึงช่วงแบบว่าช่วงเขาปิดรายการไปใช่ไหม
ใช่ อืม
ใช่ครับ
แล้วคือเขาเคว้งแหละเขาก็พยายามหา
อ่า
ช่วงเรียนจบไงเด็กเรียนจบใหม่
อะไรแบบทำให้มันเป็นเหมือนมีเงินเดือนประจำ
ครับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไปทำ AE อยู่พักหนึ่ง
อ๋อจน
ประมาณกี่เดือนเพื่อน
เออ
3 เดือน
3-4 เดือน
อืม
จนได้มาเจอกับนิวทิติภูมิอ่ะเนาะก็เลยมีอนาคตเลย
ให้รู้สึกว่าได้ตอกบัตรแล้ว ใช่
อะไรนะ ไม่ได้ฟัง
จนได้มาเจอกับนิวทิติภูมิก็เลย
จนไม่ จน
ตั้งนานแล้ว
มีอนาคตเลย
จนได้เล่น Kiss the Series
ใช่
อ๋อ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ Kiss the Series กับ Sotus the Series
ใครมาก่อนกัน
พี่มาก่อนพวกผมดู
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ใช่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 
ผมว่าตอนนั้นยังไม่มีใครรู้จักผมเลยแต่ผมมาดูผลงานพวกพี่แล้ว
เพราะช่วงนั้นผม reshoot กันอยู่
ฮะว่าจะเลือกใครเนี่ยเหรอ
reshoot ถ่าย
มีชุดไทยใหม่
อ๋อ
ใช่
ไง
ใช่
ไทยใหม่ไทยใหม่
เออ
ใช่ครับแล้วของพี่ออฟกับกันล่ะครับเข้ามาของกันก็น่าจะ
ใช่กันหลังพวก
กันหลังชั้นปีหนึ่งเพราะว่าเจอกันวันแรกที่ทำบุญตึกแกรมมี่
ใช่
อ๋อกัน
กันมากับไว้ใช่เดียวกันจำไว้ได้
คริสสิงห์อ่ะน่าจะกันเดียวกัน น่าจะใกล้ๆกันสามคนนี้
ใช่เธอสามคนอ่ะเจนเดียวกัน
อืม
อ๋อสามคนนี้มาพร้อมๆกัน
ของเรามาก่อนนิดนึง
แล้วก็เตออฟนิวมาพร้อมๆกัน
เรามา นิดนึง
อืม
ใช่
แล้วผลงานแรกกับ GMMTV
บับบี้ฮันนี่ครับ
ว้า
ป๊อปปี้ฮันนี่
เข้ามาถึงก็ปั๊ปปี้เลย
เข้ามาถึงก็
แต่พี่โทนี่อยากมานะพี่โทนี่อยากมานะตอนบัฟฟี่ฮันนี่เป็นพี่โทนี่
ไม่ใช่ของฉันเป็นกั้งกับเชอรี
ใช่
อ๋อ
อ่า
จำของใครมาเมื่อกี้
คือตอนซีซั่นแรกเนี่ยเหมือนกับว่ามีคู่หลัก
ครับ
แล้วพอดังกว่าซีซั่นสองแล้วเป็นคู่หลักซะเลย
ไม่แน่ใจเลยอ่ะเราน่าจะเป็นคู่รองเหมือนเดิมแต่ว่า
แต่ว่าทุกคนก็ชื่นชอบทุกคนก็ชื่นชอบใช่ครับ
มีบทบาทมากขึ้นอะไรอย่างนี้ ใช่ครับ
ไหนใครตามแบบรู้จักพวกเราตั้งแต่ผลงานแรกๆของพวกเราบ้างอยากรู้แบบอ่ะตั้งแต่ไฟไฟมีใครไฟไลท์บ้าง
จริงปะเนี่ย ไลฟ์จริงปะเนี่ยทำไมดูอายุ16เองอะ
ดูตั้งแต่5 ขวบไงครับพี่ขา
อ๋อ
จริงเหรออยู่ตั้งแต่ไฟไลท์เลยเหรอ
ไลฟ์ทางททบ5หรือว่าทางช่องไหน
ททบ
อย่าไปพูดอย่างนั้น
ส่งเสริมคนไทยเออซึ่งผมมาจำได้ว่าโซตัสเดอะซีรีส์กับป๊อปปี้ฮันนี่เราบวงสรวงวันเดียวกัน
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ผมเจอพี่ออฟวันแรกก็คือวันบวงสรวงเลย
นั่นคือ first impression ที่เจอน้องกันในออฟเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ตอนแรกผม first impression กับ
ฉันไปสัมภาษณ์ไอ้คริสตอนนั้นที่เหมือนแบบว่าเขาบวงสรวงกันแล้วมันเป็นซีรีส์ที่เราเอาจากข้างนอกมาทำครั้งแรก
ใช่
อ่
เลย
ใช่ใช่ใช่
า
แล้วก็เหมือนแบบว่าให้ไปสัมภาษณ์ว่าเฮ้ยความรู้สึกของคริสกับสิงห์เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ซึ่งเจอพี่ออฟครั้งแรกคือประทับใจมากเพราะรู้สึกว่าทำไมพี่คนนี้มันดูกวนตีนอย่างวะ โอ้โหขอโทษนะแต่แบบรู้สึกว่าพี่คนนี้เป็นแบบสายกวนๆอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่
ดีนะ ดีนะ first impression ผมคือผมมองหน้าพี่ออฟผมเลย พี่คนนี้ร้ายชัวร์ร้าย
จริงเหรอ
ร้าย
จริงบอกตรง
แล้วพอรู้จักปุ๊บเป็นยังไง
ไม่ร้ายอะไม่ร้าย
อ๋อ
อ้าว
ชัวร์แทน
แต่ first impression ของเราอ่ะ
ทำบุญกันมา
ไม่ใช่ทำบุญ
เยาวราช
บวช
เหรอ
เยาวราช
ไม่
ถามพี่เตพี่เตจำไม่ได้
ไม่ใช่ตอนสวนกุหลาบที่บวชด้วยกัน
คือ ไม่ใช่ไม่ใช่หยุดก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวเขาสองคนไปเจอกันคุณรู้ด้วยเหรอ
ผมอยู่ในสถานการณ์
ไม่ใช่ของเธออะตอนหลังแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คือเขาเจอกันที่เยาวราชครั้งแรก
ครับ
แล้วสิงโตก็เลยบอกกับเตว่า
ว่า
เตรู้ไหมว่าพี่เตเคยบวชกับสิงโตที่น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 ี่
อ๋อเคยบวชด้วยกันเหรอ
ใช่แล้วเตก็ไม่จำไม่ได้แต่พอตอนต่อหน้าตอนนั้นทำเป็นอ๋อเหรอเหรอ
อ๋อจำได้
ตอนหน้า
ตอนจะมองทำไมเล่า
ตอนอยู่ต่อหน้าพี่เตบอกอ้าวยังสิงโตแล้วเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่เรียกสิงโต
ถือว่าเขา
ยังไม่เรียกชื่อ
เป็นคนมารยาทดีไง
พอเดินผ่านไปพี่
กินร้านอยู่ร้านบัวลอยกินร้านบัวลอย
จำได้เลย
คุณจำเรื่องของเขาแม่นเหมือนกันนะคุณนิว
ไม่คือตอนนั้นเหมือนจำได้ว่าคุณคนนี้อะไรเงี้ยแต่คือเราเคยบวชด้วยกันตอนพี่ม.3
ผมม.1
โอ้ยม.3 ม.1คือกี่ปีมาแล้วอะ
นานมาก
นานมากนานมาก
แต่ก็นั่นแหละต่อให้เราจะมากันคนละช่วงเวลา
อ่าฮะ
แต่สุดท้ายก็ทำให้เราได้มาเจอกันในไหน
คนละทีเดียวกันปะใครดูว่าใครดูคนละทีเดียวกันบ้าง
คนละทีเดียวกัน
เราจะทดสอบความจำอย่างรวดเร็วเลยครับ ทีอะไรครับ
วาทีครับ
ทีอะไรครับ
ที่เด็ดครับ
ทีอะไรนะ
ทีเด็ดครับ
ทีเด็ด
ทีอะไร
ทีเล็ก
ทีเล็ก
จำได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยของพี่ออฟอะไรวะ
เมที
โอ้ทีเออไม่ทีไอ้ที่กลัวผี
ใช่
ชื่อโบราณโบราณหน่อย
กลัวผี
ที่เวลาจะ
แล้วก็แบบว่าไปนั่งอึแล้วก็ต้องให้
ต้องให้เพื่อนมานั่งเฝ้า
ใช่ใครเข้าอื่นบ้างมีสองคนบ้าง
แล้วของพี่สิงห์ล่ะครับ
ทีโด
ทีโด
ผิดตัวครับผิดตัว
พี่ใส่ทีโดคืออะไรนะ
ทีโดคือ
เป็นนักดนตรี
เป็นนักดนตรีแล้วฟังเสียงอะไรที่มันแบบคือเสียงหูแล้วเราจะทนไม่ได้จำได้ปะ
แก๊ปไม่ได้
เออเสียงเคี้ยวเสียงเคี้ยว
เสียงเคี้ยว
ถ้าเสียงเคี้ยวเราจะทนไม่ไหว
ไม่ทีไม่ที
ไม่ที
นี่ไม่ทีอ๋อ
เป็นคนตรง
เป็นคนตรงเพลงไม่ที
แบบ perfectionist อะไรอย่างเงี้ย
เออซึ่งคนละทีก็นานแล้วด้วยนะ ผ่านมากี่ปีแล้วคนละที
นานคิดว่านาน
แต่เรายังจำแบบ moment เล็กๆน้อยๆของในคนละทีได้เลยเคยมีวันหนึ่งจะได้ป่ะที่ดึกมากแล้วอ่ะแล้วถ่ายแล้วหัวล็อกเลยนะเราถ่ายไม่เสร็จอ่ะที่จำได้ป่ะที่นิวพูดบทผิดอ่ะจำได้ป่ะ
ฉันไม่ได้พูดแบบผิดเธอจำ
ไม่ใช่ฉัน
ไม่ไม่ในเหตุการณ์วันนั้นคือมันดึกมากแล้วแล้วพอมันดึกมากๆแล้วมันก็จะเริ่มความจำมันจะ
เออมัน
มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
คนไหนที่เป็นพูดแล้วตลกคนไหนไม่ใช่เต้
กันข
คนไหนอ่ะคนไหน
คนที่ตลกสุดเลยนะ X is X ผู้กำกับของเรา
อ๋อพี่เอ็กซ์
พี่เอ็กซ์เป็นคนกำกับเรื่องนี้แล้วก็แบบว่าไม่เสร็จทักทีเพราะไอ้ซีนเนี้ยไอ้ซีนที่นอนดูดาวใช่ไหม
ใช่
อ๋อใช่ใช่ใช่
แต่ก็โกรธนะแต่ก็
ทำไมคุณจำไม่ได้วะ
ทำไมทำไม่ได้ทำไมถ้าทำไม่ได้
ก็
ต้องทำ
อ๋อก็คือหยุดขับเลย
ใช่ก็เลยแบบก็ต้องทำให้เสร็จอะไรอย่างเงี้ย
คนละทีเดียวกันพาเรามาเจอกันแบบที่จริงเจอกันมานานแล้วแต่ผลงานร่วมชิ้นแรก
ที่เป็นซีรีส์
ใช่
ใช่ครับแต่ถ้าคอนเสิร์ตล่ะคอนเสิร์ตถ้าไม่ใช่คอนเสิร์ตนี้ ล่าสุดคืออะไรไม่เอา Kiss Element นะเอาที่แบบเราทำงานด้วยกันจริงๆเนี่ย
Why I love you หนึ่งที่ฉันหัวเกรียน
ใช่ไหม
อ๋อหัวเกรียนไม่พอเป็นชู้ด้วยคือไม่ได้เป็นคู่รักด้วย
ไอ้นิวมากับดิเลิฟป่ะวอเตอร์บอยป่ะ
ผมจำเป็นได้
ไม่น่าเชื่อ
ไม่ใช่ทานเพลงเก่า
ใช่ใช่ไม่เป็นไรวันนี้เราพูดคุยกันได้เพราะทุกคนเขาก็มีคู่เป็นฝั่งเป็นฝากันหมดแล้ว
ใช่ใช่จำได้เลยว่าตอนนั้นคือฉันสุดท้ายพอไม่มีคู่อ่ะคนที่ไม่มีคู่แบบเป็น feel แบบชู้ต้องมาเต้นด้วยกันฉันเต้นใครรู้ไหมซิง
ใช่ใช่ใช่จำได้ว่าเต้นกับซิงแล้วเป็นสามรักที่เต้นกับซิงแล้วก็เอาบทสามรักนั้นมา
อ๋อสามรักเธอรับไม่ไหว
โอ้ขอบคุณคอนเสิร์ต PEBACA ครั้งนี้มากๆที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าพวกเราไม่มีอะไรแบบนั้นอีกแล้ว
ไม่มีชูแล้วตอนนี้ไม่มีชูเชิญแล้ว
เพราะฉะนั้นไหนๆก็เราพูดถึงคนละทีแล้วนะจริงๆก็บอกทุกๆคนเลยได้ไหมว่านี่เป็นช่วงเวลาสุดท้ายของคอนเสิร์ต
ใช่ครับคือคนละทีเดียวกันเป็นซีรีส์ที่แบบรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่นึกไปถึงทีไรมันรู้สึกแบบมันอิ่มใจมันสนุกเนอะมันมีความให้ความรู้สึกแบบ positive มากๆเลยแล้วแบบซีรีส์นี้ก็มีเพลงแบบเพลงที่น่ารักมากๆเหมือนกันเลย
ครับผม
แต่ก่อนที่จะไปฟังเพลงเราอยากถ่ายรูปเก็บกับทุกคนไว้ก่อนว่า
ดีครับ
เพลงสุดท้ายแล้ว
ได้ครับ
โอเค
มาด้วยอะไรอีกอะคราวนี้ด้วย
กล้องปกติ